ผมกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นกัน ต่อจากคลิปที่แล้วนะ ที่เป็นแฮปปี้นัท ไป เกมนี้ก็จะมาเล่นแฮปปี้นัท ตามที่บอกไว้ ก่อนหน้านี้มันก็อ่านไปแล้วหลายคลิปหนึ่งแต่คือ คือมันไม่สามารถแสดงประสิทธิภาพของแฮปปี้นัทได้เลยอะ เจอแต่ อีหยังวะ เออ เจอทีมแบบอีหยังวะอ่ะ ก็เลยแบบ เล่นไม่ได้วะ <laughs> จริงๆ แล้วเราไปดูกัน เดี๋ยวไปดูในเกมเดี๋ยวว่ามันจะจบยังไงนะ โอเคมาต่อกันดีกว่ามา ตบ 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 โอ้ยเหี้ยแฮปปี้นัท first blood เว้ยเฮ้ย มา first blood โอเค สวยงาม ไม่น่าเชื่อแฮปปี้นัท first blood ตบ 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 ไปกองอีกหนึ่ง สุดยอด เจอคนเป็นงานที่มันช่างดีใจจริงๆเลย ตบ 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 ฮิว ตบ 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 เรามีสกอร์เอ้ย เจ็บ เฮ้ย เจ็บ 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 ล้างฮิว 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 จัดการให้หน่อย สวยงาม ได้เลือดเพิ่ม ตบ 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 เงินสายไข่เนี่ย ตบ ตบ สุดยอด ฮิวไปหนึ่งที หัวแตก ตบ สวยงาม ชุดไปหนึ่งที ระเบิดไข่ยัดใส่หน้า Help me please ระเบิดไข่ยัดใส่หน้า ฮิววิ่งดอก ตบ สวยมาก ฮิววิ่งดอก โอเค สวยงาม เจอช็อตเมื่อกี้บอกของหวานดีๆนี่เอง การที่เพื่อนยิ่งอยู่เยอะในวงเนี่ยยิ่งทำให้ชูดได้ไวขึ้น ออกมาออกมาออกมามานั่นแหละเกาะรถหายกระตุ้มไปหนึ่งดอก ฮิว ยังยังไม่ยังไม่นี่โดนหนึ่งดอก ไปไหน ตาย มันช่างเก่งจริงๆเลยฮัตบินัทเอ๋ย โอเคทำแต้มได้อีกหนึ่งแต้ม บาเลียสโอ้โหมึงลงทุนวิ่งอ้อมเลยเหรอ เกินไปช็อตนี้ สวยมาก วืบ นกไปทำแต้มบ้านเราต้องกลับก่อน จริงเหรอพี่ นายเอาจริงๆอย่างนั้นเหรอ นายโดนเราตบไม่กี่ทีนายก็เจ็บปางตายแล้วนะ แต่เราโดนมันตบไม่กี่ทีเราก็เจ็บครึ่งหลอดแล้วนะ โอ้เจ็บ ไม่น่ารอดแล้วมั้ง ไม่รอดว่ะ รอดไหมรอดรอดอยู่รอดอยู่ก็ดี เออก็ยังรอด แข็งใจแข็งใจไม่ไม่แข็งแล้ว ไม่แข็งแล้ว เพื่อนเลนบนทำอะไรอยู่ทำไมทำไมดูไม่กระเตื้องเลยเพื่อน เพื่อนไหนสู้เรากับลูคาริโอไม่ได้เหรอเพื่อน ลูคาริโอว่าไง ได้ไหมลูคาริโอยื้ออีกนิดนึงเรากำลังไป ตบโลคอนตายเรากำลังไปลูคาริโอนายใจเย็นไม่รอดแล้วลูคาริโอกู โอ้เจ็บ ไม่ได้ด้วยโอ้โหเพื่อนเพื่อนทำไมทำอย่างเงี้ยทิ้งหมดเลยเหรอแล้วเลนนี่คือไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้อะไรไม่แตกด้วยอะทุเรศเกิน ทำไมอะเล่นไม่เป็นอ่ะเล่นไม่เป็นเหรอแค่เนี้ย อะไรวะ ทำไมพวกนายต้องทำกันอย่างเงี้ยเราไม่เข้าใจพวกนายอะ ไม่รอดเฮ้ยไม่รอดจริงคาแม็กทำไร มีแค่มีดีแค่สกินเหรอคาแม็กไม่ได้นะเว้ย เกินไปจริง เกินไปเยอะเลยอ่ะมีดีแค่สกินอ่ะไม่ทำอะไรเลยเหรอเกินไปนะ Help me help me ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย เกินไป ขนาดบนทำแต้มสบายๆป้อมยังไม่แตกเลยอะ โอ้ไม่กันกันเลยอ่ะไปแล้วได้อะไรอ่ะไม่แตกอยู่ดีอ่ะ ไปทำไมอ่ะไปแล้วไม่แตกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูคาริโอไม่คิดช่วยกูเลยเหรอเฮ้ยเกินไป ทำไมเจอแต่อะไรอย่างนี้วะ เอาให้ได้ด้วย ไม่ช่วยแล้วแล้วต้องทำให้ได้ด้วยดี triple kill เออเอาเถอะ ต้องได้แล้วเฮ้ย โอ้โหแฮปปี้นัทอีก สงสารทีมจริงๆหมายถึงสงสารตัวเองนี่แหละ ดังปิดฉาก วันโก ตบอีกหนึ่งที แพ้ โอเคชนะ หมายถึงฝั่งนู้นนะแพ้ โอเคก็ยังดีชนะได้ เอ็ม วี พี ได้แต่แก น่าจะลูคาริโอแหละ ไม่น่าไปไปไกลกว่านั้นหรอก ใช่ฮะ เอ็ม วี พี ลูคาริโอฮะ ขนาด support นี่ยังเก่งกว่าสามตัวเลนบนอีกฮะ สุดยอดไปเลยฮะ เกมนี้ก็คงหัวร้อนไปอีกนานนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนชอบลืมกดไลค์ใช่ลืมกดแชร์ชอบมากเลยลืมกด subscribe ให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีฮะ หัวร้อนฮะ